สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขยายพันธุ์บัวกันนะเพื่อนๆนะ ขยายพันธุ์บัวโดยวิธีง่ายๆ เพราะเวลาเราไปซื้อมามันแพงนะเพื่อนๆเนาะ ขยายเองก็ได้ค่ะง่ายๆ ดินเหนียวนะคะ ซื้อดินเหนียวมาเป็นถุง บ้านไหนมีดินเหนียวก็เอาดินเหนียวนี่แหละค่ะ สิบห้าบาท ส่วนอ่างพยายามใช้อ่างดิน อ่างดินเขามีความเย็นค่ะ มันจะขึ้นง่าย อ่างดินนะ เห็นไหมคะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ใช้อ่างดินมันจะเย็น มีความเย็นนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อยก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วหันมาด้านนี้ เสร็จแล้วเราใช้ปลายนิ้วมือเรานี้แหละค่ะ ค่อยๆแซะออกมา หยิบออกมาทั้งทั้งดินเหนียว อย่างเงี้ยค่ะ จะใส่ลงไปเลย อันนี้หยิบมาสองกอ สองต้นเล็ก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า ใส่กันไว้ก่อนเนาะ ปลูกคู่ดีกว่าปลูกขี้เพื่อนๆ เวลาปลูกนะคะ ปลูกสองเลย ถ้าหนึ่งเป็นอะไรเราก็ยังเหลืออีกหนึ่ง แล้วก็ใช้ดินเหนียวเนี้ยแปะๆไว้หน่อย ไม่ต้องให้แน่นมาก รากเขาจะได้เดินได้ค่ะ ที่ใช้หม้อดินนี้ไม่ใช่อะไรนะ วันนั้นเอาไปวางหนักมือหน่อยก้นเขาร้าว เราก็เลยเอามาทำบัว แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดในการขยายบัว คือใช้อ่างดินค่ะ ใช้อ่างดินนะ อ่างดินเขามีความเย็นค่ะ ขึ้นง่าย ถ้าเป็นพลาสติกเจอความร้อนเขาก็ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอย่างนี้ชัวร์เลย เสร็จแล้วเติมน้ำลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่อย่างนี้ก่อน แค่อย่างนี้ก่อนค่ะ แค่นี้แหละพอละ แล้วก็ยกไปไว้ในใต้ต้นไม้ใหญ่ แค่นี้พอค่ะ ปิ่มๆแค่นี้พอ อยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ผ่านไปสักอาทิตย์เดียวเขาก็จะโตขึ้นมาละ แล้วก็มาเติมน้ำ ตอนนี้อยู่แค่นี้ก่อน พอมีแสงแดดลงมารับแดดตอนเช้าค่ะ ได้แดดช่วงเช้าสักแป๊บหนึ่ง อย่างเงี้ยเขาอยู่รอด อาทิตย์เดียวแล้วค่ะ แล้วเราก็มาเติมน้ำทีละหน่อยทีละหน่อย เดี๋ยวเดียวก็โตละ การดูแลก็แสนจะง่าย บัวนะคะ ปุ๋ยอะไรก็ได้ค่ะ ห่อกระดาษ กระดาษทิชชู่เนี่ยสักสองชั้น ห่อก่อน เดือนละครั้ง นิดเดียวค่ะ อย่าเยอะ ยัดลงไปในดินเหนียวเลยค่ะ ห่างโคนเขาสักนิดหนึ่งนะคะ ห่างโคนเขาสักหน่อย อย่าเอาไปชิดจนติดรากโคนเขาก็ไม่ดี ห่างหน่อย แค่นี้นะคะ กดลงไปให้จมเลยค่ะ แค่นี้เอง กอนี้อยู่กับเรามา แปดปีนี้แล้วค่ะ